อย่าทำงี้อย่าทำงี้ผมขอโทษให้อภัยกันเถอะให้อภัยกัน
ตามไม่ตาย
โอ้โห
เฮ้ยหมอคนละซ้ำ
ชุบพี่มิวชุบพี่มิวชุบพี่มิว ยิงไงเฮีย
เมย์พี่เกิดแล้วเมย์
เอาปืนมาก่อนดีเนี่ยแท็กน้ำเงินเนี่ย
ไมกี้ขึ้นรถไมกี้ขึ้นรถเล่นมารถไมกี้
เล่นชุบแล้วให้เล่นชุบแล้วให้เล่นชุบแล้ว
ใครว่างไว้หน้าคุกหน่อยได้ไหม
ได้กำลังไปเสริมกำลังไปเสริม จินตาอยู่ไหนจินตาอยู่ไหน
เอาปืนมันดีน่ะ
พยาบาลครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปรับออกมารอหน้าโรงพยาบาลเลย
ได้ครับได้
อุ้มอ่ะแล้วก็ทิ้งชานได้ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง ตำรวจออก
มาเอาแท็กมันได้ปะ
ไหน
เหี้ยมันปืนมันตกไม่รู้จะตกไงแล้ว
มันเยอะนั่นน่ะ
มาผมมา
ต้องออกแล้ว
มากูเล่นให้ เอ้าเล่นไหมเล่นไหมเพื่อนอยู่นั่นน่ะ
ใช่ไหมมึงจะลงไฟกันใช่ไหม
มันไฟแล้วมันไฟแล้ว
กูจะเข้า
นี่มา ตัวน้องอุ้มออกมาอุ้มออกมาอุ้มไปซ่อน
ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
ตายหน้าป้อมมันเนี่ย
ไอชาลงไปชา
เฮ้ยใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย
ตายแล้ว
ป้อมด้วยกูอยู่หน้าป้อม
จินลงจินลง
เขามาเติมแล้วเขามาเติมเขามาเติมเขามาเติมแล้ว
ผมได้แท็กมันได้ ชาให้ละ
เขาจะชุบเพื่อนนะ
อุ้มไป
ผมนึกว่าสองคนนะ
อยู่เพื่อนด้วย ไประวังหลังเคนจิ
แหลกอ่ะน้องแหลกมาก
เอามึงอุ้มเพื่อนหน่อยมึงอุ้มเพื่อนหน่อย อุ้มเพื่อนหน่อย
หนูแหลกมากนะแป๊บนึงนะ
เฮ้ยมึงอุ้มเพื่อนมึงศพเขามึงเอากอกกักไกลเลย ปืนตกเยอะปืนตกเยอะ
ยิงหน่อยยิงหน่อยตรงแท็ก
เล่นกันเลยเล่นกันเลย
ระวังระวังระวัง
มีเล่นอยู่พี่เล่นอยู่เล่นอยู่
ยิงปืนบนรถให้หน่อย
เพื่อนมาชุบ
ตายไม่ตายเล่นไปเล่นไป
ตายไหมอ่ะ
ไปเล่นไปเล่นไปเล่น
มาเจ๊
ไม่ตายไม่ตายเล่นไป
เอาเพื่อนได้นะตรงนั้นอ่ะเห็นปะข้างล่างอ่ะ ยกไปเลย ยิงตกรถแล้วเขียวเขียวเขียวกูยิงตกรถ
เขียวลงรถดิรอรถรอรถ
ผมพี่ไม่ใช่รถผม
หากูหน่อย
เอ้ยมึงเห็นม้าแท็กขาวตกรถเขียวเอ้ยชาแท็กขาวข้างหลัง
หลังหลังหลัง
กูล้ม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  กากไอ้เหี้ย ชิวพี่ชิวชิว
มาหากูหน่อย
รอ
เจ็บยิงอีนี่เด้
คอยยิงคุมให้หน่อย
เพื่อนเนี่ยเพื่อนดีเพื่อนล้มอยู่อ่ะ
มันล้มนะเอาไม้ไม้หน่อยไม้หน่อยไม้หน่อยไม้ซ้ำหน่อย
สกายสกายสกายขวา
โดนสามโดนสาม
ชุบไปชุบไปชุบไปหน่อย
แก้ปืนเขาหน่อยดิ
บ้านเบสเบสเบส
แก้ปืนเขาหน่อย
เบสเบสตรงเบสอ่ะใครไปหาเบสหน่อยตรงเบสอ่ะ
หัวแดงบนรถคือใคร
ใช่ปะเนี่ย
ชุบต่อชุบต่อ ชุบไปอยู่พี่กด
นั่นแหละยิงไปปากกายิงไปเว้ย ยิงมายิงมายิงมา
ใช่ไหม
ไปเล่นไปเล่นไปเล่นไปเดี๋ยวก็แพ้แล้วเล่นไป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 เว้ยเล่นไปเว้ยไมตี้อะไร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 มึงเป็นอะไรมึงไอ้กากไอ้เหี้ย
ระวังปืนระวัง ระวังเฮ้ยไอ้โทระวัง
ปืนหน่อยลองปืนหน่อยลองปืนหน่อย
โอ้ย โทษทีใจ กูชุบอยู่กูชุบอยู่กูชุบอยู่ สวยน้องสวยทำดี
ลองปืนหน่อยลองปืนหน่อยลองปืนหน่อย
ไป
สวยครับพี่
ตามเนี่ย
ใต้บนรถหน่อย
หน่อยยิงหน่อยมา
พี่
กูชูพี่เจฟกู
พุ่มเลยชา
โอ้ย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 
พุ่มเลยโอเคมาขึ้นมา
โอ้ย ผมยังไม่ตายนะอุ้ย อย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ผมขอโทษให้อภัยกันเถอะให้อภัยกัน
ซ้ำไม่ตาย
โอ้โห
เฮ้ยหมอคนละซ้
ชูพี่มิวชูพี่มิวชูพี่มิว ยิงเลยเฮีย เมย์พี่เกิดแล้วเมย์
นำไปเลย
หลังเคนจิหลังหลัง
ตายไหมอะเคอร์
เฮ้ยแท็กมีแท็กดำอ่ะพี่เน่กลางไฟเห็นป่ะแท็กดำอ่ะ
มารีฟอร์ด เขาเยอะเกิน
เราโดนเอาศพแยกออกไปแล้ว
มาตัดให้มาตัดให้มาตัดให้
แท็กนะแท็กนะดึงศพด้วยตีตายดึงศพด้วย
ตีตายดึงศพมา
ตีใครอ่ะดึงศพใคร
แท็กตกแท็กโอ้แท็กตกแท็ก
เฮ้ยอันแน่
เบสแท็กหนูอยู่ข้างบน
ขอได้ไหม
ไปรีเพื่อนก่อนรีเพื่อนก่อนรีเพื่อนก่อนไม่ตีรีเพื่อนก่อนมึงไหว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 
พี่เจฟหลังพี่
อย่าตกใจอย่าตื่นตระหนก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 
เอาให้ เอาให้มึงยิงพี่กูเหรอมึงยิงพี่กูเหรอ
ไม่ตายนะไม่ตายนะไม่ตายนะพี่เมษาตายปะ
กูไม่ตายกูไม่ตาย
ชุบแล้วนะโดนยิงจ้า
กูยิงเยอะ
เอาไอ้ชามมึงเห็นเพื่อนนะข้างหน้ายิงให้
โอ้ยเขาชุบอยู่ เออกูกดปั๊มก่อนโทษทีมิวตื่นช้าหน่อยนะ
โอ้โห
โอ้ยใครยิงกู
เล่นมีดได้ไหมอ่ะเล่นมีดเยอะได้ไหมอ่ะ
เย้ผมเชียร์เอง
ผมมาช่วยผมมาช่วย
โทษทีพี่
เอ๊ะเขาชุบอยู่ตรงกูข้างหลังมันนี่ไหนมันนี่บุญกูไหนบุญกูไหนมีไหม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 มีหรือไม่ไม่มีไม่เป็นไร
พี่ถือศพปืนหน่อยพี่
หลังเข้า
ศพปืนมาหน่อยศพนั้นอ่ะ
ถืออยู่ถืออยู่พี่ มายิงมายิงมายิงบุรุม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 
อย่าแย่งอย่าแย่ง
ไม่ใช่อย่างนี้
อย่าแย่งไป อุ้ยจากศพน้อยแล้วยังจะไม่ได้
มันไอ
หน้าจอกูแดงหมดแล้ว
พี่คนละกลับไม่พอ
เขาชุบอยู่นะเขาชุบอยู่ บอบี้ระวัง
เฮ้ย bro bro bro
No bro
ปืน bro ปืน bro he's ปืน bro
เฮ้ย เฮ้ยสวยสวย
สามคนกลางไฟช่วยหน่อยช่วยหน่อย
พี่ตังพี่ตังต้องชุบพี่ตังผมชุบไม่ได้พี่ไปชุบเพื่อนหน่อยผมชุบเพื่อนไม่ได้
ยิงปืนพี่
ไอ้มอตกไปกองมันไปเอาศพ
แล้วใครก็ได้ยิงปืนเท ฮัลโหล
ตรงนี้หน่อยมาตรงที่กองศพหน่อยมีแท็กคันหนึ่ง
เฮ้ยปืนหารถขึ้นไล่เขาหน่อยปืนหารถขึ้นไล่เขาหน่อยปืน
อุ้มติดตีนเลยก็ได้นะแต่คนที่อุ้มไม่ต้องเข้าไฟ
กูขับรถชนนะกูขับรถชนนะ
ปืนอ่ะ
ค่อยเคลียร์ไปตอนนี้คนเราเยอะกว่าละ
ปืนหารถ
ข้างล่างเคลียร์นะข้างล่างเคลียร์มีวิ่งอยู่ขวาวิ่งอยู่ขวาเห็นปะหน้าผมวิ่งอยู่ มองตรงมามะละกอวิ่งอยู่เห็นปะ
พี่หลังหินนะใครทิ้งศพไปศพนึงเดี๋ยวหนูไปเอาเดี๋ยวหนูไปเอา
จินมาศพไปนู่น
ได้
เฮ้ยมึง
ล้ม
หน่ายลงมาเล่นคน
มีเวลาตอนนี้ไปเอาห่อได้นะ
ไม่เป็นไร
ไอเขาซ่อมรถอยู่นะเห็นป่ะพี่เน เย้เขาซ่อมฟรีจ้ะ
ใครว่างไปเอาห่อได้ไหม
สีม่วง48สีม่วง
8ม่วงใครมีปืน
48สีม่วงระวังเขาเป็นปืนนะครับ
ไอ้สุก้อยใครอ่ะ
ศพเขาให้หมด
ศพเหลือศพนึงใครไม่ได้ถือศพมา
ถือศพไปทุกคน
สุป้าเอานี่ไป
ถือศพด้วยครับ
ถือศพหน่อย
ว่างตรงถนนอะข้างล่างนะ
ต้องห่อก่อน
ถนนศพนึงเห็นเปล่า
อะไรบ้าง
จ้า
ต้องห่อก่อน30นะพี่
ห่อก่อนได้เลยตำรวจน้อยแล้ว
30เร็วๆ
ตำรวจมันยืนเฝ้าเลยเนี่ย
ตำรวจมันเหลือไม่กี่คนแล้ว
ไม่มีรถไง
กำลังไป
อยู่ไหนอ่ะ
ขึ้นมากับกู
ไม่ตำรวจจะว่าเฝ้าไม่ได้เว้ย
มี
มันไม่ได้ก่อนพี่ไม่เป็นไร
ขึ้นมากับกูคนนึงไปพายรถ
มานะ สีดำอ่ะเขาหรือเปล่า
ไม่กำลังเอาห่อไปกำลังเอาห่อไปให้ทุกคนใจเย็นๆนะ จะถึงแล้ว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 
อย่าเพิ่งนัวดิ
มาต่อแถวมาต่อแถวเร็วเร็ว
ใครจะไปพาวรถอะเร็ว
สีดำอยู่นักๆที่มันเหินอยู่
มาต่อแถว
ไม่ขึ้นรถมาด้วยดิคนหนึ่งใครก็ได้
ห่อพร้อมกันไหมหรือว่ายังไงหรือว่าห่อเลย
มึงห่อแล้วออกไปก่อนดี
ล้มเนี่ย
ไม่งั้นก็ห่อให้เพื่อนไปเลยไม่ต้องแจกเพราะห่อ
มาเอาที่ผมเอาที่ผมเอาที่ผมเขียวไปพี่เขียวไป
เลยห่อเลยห่อเลย
เขียวไป32
พร้อมกันนะ
23แล้ว23แล้วไอ้25มันไม่ทัน
มาเอาเดี๋ยว
เลยนะถ้างั้นน่ะ
ห่อเลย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 
ปล่อยเลยปล่อยศพเลยปล่อยศพเลยเดี๋ยวห่อให้ใครไม่ ห่อให้แล้วออก
เพื่อนมันอยู่เผา
พี่เนยไปส่งพาวหน่อย
เพื่อนมันอยู่เผา
ไปเร็วเร็วเร็ว
ใครมีกล่องซ่อม
พี่เนมาพี่เนมาพี่เนเอาที่ผม
เร็วเร็วเร็ว
อะไรเนาะ
48 48 48ไอ้เนี่ยของใครวะใช้ก่อนนะเว้ย มาแล้วนะ
X X ได้นะ X ได้นะ
ของนี้มันขับอยู่
โอเค
มีตรงไหนยังไม่ห่อ
หน้าคุกเทศพหน่อยหน้าคุกเทศพหน่อยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวรถเยอะไม่ไหว
อีกศพหนึ่งนะจนตอกอ่ะขับมาตามทำถนนนะซ้ายมือเห็นป่ะ
เอ้ยใครเดี๋ยวห่อให้เดี๋ยวห่อให้เดี๋ยวห่อ
เดินวิ่งไปวิ่งไปเอา
วิ่งไปนิดนึง
ไม่มีรถไม่มีรถ
เทศพหน่อยเทศพหน่อย
ไม่ผมไม่มีรถผม
ห่อแล้วพี่ตั้งห่อแล้ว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 
เทศพหน่อยเทศพหน่อย
ไปเอ็กเอ็กเอ็ก
48
แปดกู